แลยิ้มแบบเป็นนมอีกอันนึงอ่ะหนูรู้สึกว่ามันไม่สวย
หนีบใส่เสื้อแล้วมันเป็น อ่า
เพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อแบบเกาะอกหรือแบบเสื้อชุดว่ายน้ำอ่ะมันจะเป็นแบบอีกข้างหนึ่งมาหนูก็เลยไปเอาออก แต่อันต่อไปที่หนูจะทำคือหนูจะไปทำสะดือทำสะดือ
สะดือทำอะไร
หนูอ่ะเป็นคนใต้ตาลึกใช่ไหมคะแล้วหมอเนี่ยเขาก็ไปฉีดใต้ตาให้ด้วยการใช้ไขมันของตัวเราเองฉีด
อ๋อ
ทีนี้หมอดันใช้เทคนิค ฉีดไขมันแต่เป็นเทคนิคฉีดฟิลเลอร์ซึ่งมันคนละเทคนิคมันใช้ไม่ได้ทีเนี้ยก้อนไขมันมันเลยห้อยอยู่ตรงใต้ตาสองข้างค่ะ
หนักเข้าไปอีก
หนักใช่ทีนี้หนูจะไปแก้ใต้ตาที่เกาหลี แล้วตอนนั้นมันยังแก้ไม่ได้หมอก็เลยดึงหน้าให้แค่นั้นเอง หนูไม่ได้เจตนาจะไปดึงหน้า
แล้วนี่คุณแหม่มเป็นหมอมานานหรือยังครับเนี่ยเท่าที่อธิบาย <laughs> ผมกำลังนั่งดูอยู่ว่าเฮ้ยนี่ความรู้แบบนี้เราไม่เคยรู้ถูกป่ะบางคนที่ไม่เคยผ่านมาเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าอ๋อ
เราศึกษา
งั้นบอกรายการเราไปเลยวันนี้มี
ใช่
plan จะทำอะไรเพิ่มอีก
หนูเนี่ยล่าสุดที่หนูเพิ่งไปทำมาคือหนูไปเอาจักรแลยิ้มออกมา
คืออะไรนะ
จักรแลยิ้มอ่ะผู้หญิงอ่ะมันจะมีจักรแลยิ้มแบบเป็นนมอีกอันนึงอ่ะหนูรู้สึกว่ามันไม่สวยเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อแบบเกาะอกหรือแบบเสื้อชุดว่ายน้ำอ่ะมันจะเป็นแบบอีกข้างหนึ่งมาหนูก็เลยไปเอาออกแต่อันต่อไปที่หนูจะทำคือหนูจะไปทำสะดือทำสะดือ
อ๋อมันมีไขมันตรงนี้เวลาหนีบใส่เสื้อแล้วมันเป็น อ่า
สะดือทำอะไร
คือตอนเด็กๆหนูเป็นคนสะดือจุ่นแล้วหมอตัดสมัยก่อนเขาไม่มีศัลยกรรมใช่ไหมคะสะดือหนูมันก็เลยจะเป็นรูใหญ่ๆแล้วเวลาหนูถ่ายใส่เสื้อเอวลอยคนชอบมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าพี่แหม่มครับสะดือเป็นอะไรครับเนี่ย หนูก็เลยอยากเอาไปแก้ให้มันเป็นแบบสะดือสวยๆให้มันเป็นรูแบบสวยๆให้มันเป็นกลมๆเล็ก
เป็นรูเข้าไปลึกๆหน่อยไม่มีตุยออกมา
นี่สะดือเองนะเนี่ยมันทักจังเลย
ๆใช่เขาถามว่าสะดือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะไปแก้สะดือให้เขาจะได้สบายใจ
งงว่ะ
อ่า
นี่คือทำตามใจโซเชียลแล้วนะ
ก็หมายความว่าตัว
ใช่พี่ตามใจ
มันก็เรียกว่าทำให้ไม่มั่นใจไงเพราะว่าคนทักกันมากจนแบบเฮ้ยอ้าวตกลงมันไม่สวยมันไม่สวยจริงๆเหรอเรามาดูเองอ้าว
สะดือไม่สวยทำสะดือ อ้าวมันไม่สว
เฮ้ยไม่สวย
ยใช่ก็เลยไปทำสะดือ
เฮ้ยแต่คุณแหม่มต้องลองฝากข้อคิดนิดนึงเพราะว่าคุณก็มีประสบการณ์เยอะเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมมันต้องวางแผนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะแทบจะทำแทบทุกคนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหนูแค่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะการหาข้อมูลอ่ะหาข้อมูลมากหรือหาข้อมูลน้อยอ่ะไม่มีอะไรวัดได้ว่าอันไหนมากไปอันไหนน้อยไปแต่หนูว่าอยากให้คนที่จะไปทำอ่ะดูจากคนใกล้เคียงใกล้ชิดเราอะค่ะสมมุติว่าจ้าจ๋าเคยทำอันนี้มาดูจากจ้าจ๋าว่าทำออกมาสวยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไปดูตามรีวิวทั่วไปซึ่งรีวิวพวกนี้มันแต่งเติมขึ้นมาได้ต่อให้เราเห็นเป็นร้อยๆพันๆรีวิวอ่ะก็ confirm ไม่ได้ว่าเขาดีหรือเก่งจริงหรือเปล่า
ดีที่สุด
ใช่
คือทำไปเถอะถ้ามันสวยก็ทำไป
เดี๋ยวผมจะทำแล้วเพราะหลังๆ
ทำอะไร
ทำอะไรครับ
เนี่ยผมออกกำลังกายแล้วผมเหนื่อยมากผมก็เลยจะไปหาหมอศัลยกรรมผมจะเพิ่ม
ทำอะไร
ใช่
จมูกอีกอันหนึ่งไว้เพิ่มจมูกอีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้
ใช่
จะได้หายใจสะดวกเพราะว่าอันเดียวเหนื่อยอ่ะนี่
หายใจไม่ทัน